ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกำลังดำเนินมาสู่ช่วงไคลแม็กซ์แล้วนะครับทุกๆอย่างเข้าใกล้จุดตัดสินแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ลุ้นแชมป์หรือการหนีตกชั้น การแย่งพื้นที่ท็อป 4 ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ อาร์เซนอล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดูเดือดไม่แพ้กัน วันนี้ครับเรามาวิเคราะห์กันหน่อยว่าเส้นทางที่เหลือ ใครกันที่จะคว้าโควต้าอันดับ 4 ในตอนจบครับสถานการณ์ปัจจุบัน ตอนนี้นะครับสเปอร์รั้งอันดับ 4 ของตารางนะครับลงแข่งทั้งหมด 32 นัดมี 57 แต้ม ทุกอย่างเท่ากันกับอันดับ 5 อย่างอาร์เซนอลส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 6 มี 54 แต้มตามปืนกับไก่ 3 คะแนน แต่แข่งมากกว่า 1 นัดครับ สถานการณ์ณตอนนี้ดูเหมือนว่าปีศาจแดงแอบเสียเปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับเพราะสเปอร์และอาร์เซนอลยังเหลือเกมในมือมากกว่า แถมยังมีแต้มมากกว่าอีกต่างหากทีนี้เราลองมาดูปัจจัยต่อมากันครับ ว่าใครจะมีโอกาสเข้าท็อป 4 ได้ยากที่สุด เริ่มต้นที่ทีมแรกครับสเปอร์ตอนนี้ไก่เดือยทองภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับกำลังมีผลงานที่ดีไล่เก็บแต้มมาเรื่อยๆ จนก้าวขึ้นสู่ท็อป 4 ได้สำเร็จปัจจุบันครับพวกเขาสามารถคว้าชัย 4 นัดติดเข้าไปแล้ว หากคอนเต้ต้องการพาทีมการันตีท็อป 4 ให้ได้เขาต้องพาทีมผ่านเกมพรีเมียร์ลีก 6 นัดที่เหลือ ประกอบไปด้วยการเยือนเบรนท์ฟอร์ด เปิดบ้านเจอเลสเตอร์ และเยือนลิเวอร์พูล และที่สำคัญครับ เปิดบ้านดวลอาร์เซนอล ต่อด้วยเบอร์ลี่ และปิดท้ายด้วยการบุกถิ่นนอริชทีมต่อมาอาร์เซนอล จากตอนแรกทัพปืนใหญ่ของอาร์เตต้าได้รับคำชมอย่างมากจากการพาขุมกำลังนี้กว่าจะชนะได้อย่างต่อเนื่อง แต่จู่ๆครับพวกเขาก็ดีแตกซะงั้นเพราะดันไปพลาดท่าแพ้ 3 เกมรวดติดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนจะกลับมาได้ในเกมบุกชนะเชลซี 4-2 อย่างไรก็ตามครับพวกเขายังมีโปรแกรมเหลืออีก 6 นัดให้พิสูจน์ว่าทัพปืนใหญ่ดีพอแล้วหรือไม่ ที่จะกลับมาติดท็อป 4 โปรแกรมดังกล่าวประกอบไปด้วย เปิดบ้านดวลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเยือนเวสต์แฮมเปิดรังเจอลีดยูไนเต็ดต่อด้วยการไปเยือนสเปอร์และนิวคาสเซิลปิดท้ายด้วยการเปิดบ้านรับเอเวอร์ตันนะครับทีมสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ปีศาจแดงจะมีองค์ประกอบที่ดีในเรื่องของชื่อชั้นนักเตะนะครับแต่ผลงานกลับสวนทางกันซะงั้น พวกเขายังไร้ความสม่ำเสมอมาตลอดทั้งซีซั่นและสิ่งนั้นทำให้พวกเขาเสียเปรียบสเปอร์และอาร์เซนอลกับการลุ้นพื้นที่ท็อป 4 อย่างไรก็ตามครับยังมีโปรแกรมที่เหลืออีก 5 นัดที่พวกเขาได้ลุยต่อกัน โดยมีคิวไปเยือนอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอเชลซีต่อด้วยการเจอเบรนท์ฟอร์ดเยือนไบรตันปิดท้ายด้วยการเยือนคริสตัลพาเลซครับสรุปแล้วเนี่ยนะครับดูเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเสียเปรียบเอามากๆทั้งในเรื่องของโปรแกรมที่หินกว่าแต้มที่น้อยกว่า แต่แข็งมากกว่าแถมผลงานนะครับยังแย่กว่าปืนกับไก่ด้วยซ้ำหากว่าการตามตรงแม้ทางทฤษฎีโอกาสติดท็อป 4 ของผีแดงมันอาจจะยังเป็นไปได้ แต่ในทางปฏิบัติมันช่างยากเหลือเกินนะครับเราจึงมั่นใจว่าช่วงท้ายซีซั่นน่าจะเป็นอาร์เซนอลกับสเปอร์ที่ต้องลุ้นพื้นที่ท็อป 4 กันตัวโก่งเพื่อแย่งโควต้านี้ให้ได้นะครับและเราชาวกาบอลปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผลงานของไก่เดือยทองภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้น่าสนใจเหลือเกินนะครับดีไม่ดีเนี่ยนะพวกเขานี่แหละอาจจะเป็นเจ้าของโควต้านั้นในตอนจบแต่ขึ้นชื่อว่าพรีเมียร์ลีกอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอครับอย่างไรก็ตามนะครับเราต้องลุ้นกันมันหยดจนนัดสุดท้ายเลยครับใครที่ชื่นชอบเรื่องฟุตบอลแบบนี้อย่าลืมกดติดตามพวกเราชาวกาบอลไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook YouTube หรือ TikTok รับรองได้ว่าสายกาบอลต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้พวกเราชาวกาบอลขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณฟุตบอลที่ทำให้เรามาเจอกันครับสวัสดีครับ